hello my name is ฟุญยพรแขกงใจเย็นนิกเนมซิมมเด30สเมย์สองห้าสี่สามทเวลตี้วันเอโอนกุ๊ปโอไอค m มฟอร์มสุพรรณบุรีคอมีชิโลานเอกาน สวันไฟเอ๊ะชิโลทูเฟสบุ๊กปุญญาพรแค่ใจเย็นอินสตาแกรมปุญญาอันเนอร์สกอร์เอสเอสไลปุญญาอันเนอร์สกอร์เอสวิวเกดูเอสเฟส form high school form อุทองสคูลสุพรรณบุรี I am studying นครปฐมราชพัฒน์ ah university My major is p u r t B is Administration. Year T. นับเ e อร์6-4 7ชิโล1ชิโลเอ็กไฟ My o f f b e a is going Can touch I like KFC And cupcake I don't like pizza I like blue แอนเพอร์เพ like like ิร์ลอายด์ออนไลท์พิงก์อายด์ออนไลท์เฮิร์ตเวิร์มแอนลิเชต์มายแฟมิลี่เฮฟไฟเฮฟพอร์ฟาเทอร์ไฟตี้เอออนกูฟโอ มาสเตอร์ไฟตีออ้เอไอโอ้กรุโอเอดเดอร์ซิสเตอร์เท,ทวิตีออ้เอไอโอ้กรุโอเอดเดอร์ปตัตออเตอร์เทวิตีเอไอโอ้กรุ๊ปโอไมฟามิล리 ไลทูโกเดอเทมเพิลแอนด์มาร์เกสแอนด์มิวเซียมฟาชเชอร์แอนด์มาเธอร์แอดดิกิตลิเชอร์